สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง ชาแนล ครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวครับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับวันนี้มาถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญของประเทศไทย เราในฐานะคนไทยนะครับที่ต้องขอบอกว่าเรา เคารพและรำลึกนึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอนั่นก็คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระบรมราชชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์ เราน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นที่สุดมิได้อันหาที่สุดมิได้นะครับข้าพุทธเจ้าในนามของริมทาง ชาแนล นะครับและทีมงานขอนะครับ ไว้อาลัยในการจากไปในครั้งนี้นะครับและก็รำลึกนึกถึงในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ นะครับนี่ก็เกิดเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มาเจอกันวันนี้วันหยุดนะครับวันหยุดนะฮะแน่นอนว่าหลายท่านก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันนี้ แน่นอนครับเรื่องราวของ การดำรงอยู่นะครับของสถาบันยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับของปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะประชาชนคนไทย น้อมรำลึกในสิ่งที่สำคัญสำคัญที่พระองค์ได้ทำไว้ให้กับประชาชนอยู่เสมอ นะครับไม่มีใครที่นะครับ ไม่รักนะครับไม่เทิดทูน ในสถาบัน นะทุกคนรักแต่นะครับก็อยากจะฝากว่าบางคนอย่าแสวงหาความรู้สึกที่ประชาชนเนี่ยเทิดทูนและรำลึกเนี่ยเอาไปไว้อยู่เพียงลำพังเพียงคนเดียวนะครับอย่าอ้าง อย่าแอบอ้างอย่าหมิ่นสถาบัน นะครับ คือชื่อว่าสถาบันกษัตริย์นะครับวันนี้นี่ผมขออนุญาต น้อมนำเอาเรื่องของทศพิธราชธรรมของ พระราชามาคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ จริงๆแล้วถ้านึกถึงนะครับในหลวงรเก้าเราพูดง่ายๆนะครับตามคำศัพท์ที่ง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะนึกถึงเรื่องของทศพิธราชธรรม เสมอๆนะครับนั่นก็คือการให้ทานนะครับการถือศีลนะครับข้อหนึ่งก็คือทานการ ข้อสองก็คือศีลนะครับความประพฤติที่ดีงามเป็นสุจริตธรรม มีความสงบร่มเย็นสำรวมกายวาจาใจเป็นที่เคารพนับถือของประชาราษฎร์นะครับทานก็คือการให้และแบ่งปันเอื้อเฟื้อทั้งกายและใจตลอดจนการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เสียสละสงเคราะห์อนุเคราะห์ ประชาราษฎร์ทั่วไปนะครับ สามก็คือการบริจาคหรือปริจาคะหมายถึงการเสียสละความสุข ความสำราญส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนราษฎรหรือความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะครับ สี่ก็คืออาชวะหมายถึงความซื่อตรงและความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ห้าก็คือมัทวะหมายถึงความอ่อนโยนความสุภาพความมีอัธยาศัยนุ่มนวลไม่ถือตัวตลอดจนหมายถึงความสง่างามและท่วงทีอันเป็นที่รักและยำเกรง นะครับตบะหมายถึงความเพียรการข่มใจและความทรงเดชอันเป็นที่มาของพระบรมราพระบรมเดชานุภาพนะครับ อักโกธะก็หมายถึงนะครับข้อเจ็ดอักโกธะก็หมายถึงความไม่โกรธ นะครับไม่ลุแก่อำนาจหรือ มีความเมตตาเป็นประธรรมเป็นธรรมประจำใจอยู่เสมอนะครับ ข้อแปดก็คืออวิหิงสาก็คือความไม่เบียดเบียนกดขี่ไม่หลงระเริงในอำนาจขาดความกรุณา ข้อเก้าก็คือขันติหมายถึงความอดทนอดกลั้นทนต่อการทำงานที่ตรากตรำไม่ท้อถอย ไม่ยอมหมดกำลังใจและไม่ละทิ้งการงานที่หมายถึงการบำเพ็ญโดยชอบธรรม นะครับข้อสิบก็คือนะครับอวิโรธนะหมายถึงการยึดมั่นในธรรม สรุปก็คือหมายถึงการยึดเอาเที่ยงธรรมความถูกต้องเป็นที่ตั้ง นะครับก็จะมีข้อย่อยก็คือว่าข้อที่สิบเนี่ยนะครับขยายความว่านะครับไม่มีข้อใดๆที่นะครับไม่ปรากฏอยู่ในพระราชจิรวัตรและพระราชกรณียกิจของ นะครับสมเด็จในหลวงรัชกาลเก้าเราเลยตลอดระยะเวลาที่นะครับอยู่ใน ตำแหน่งพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทยเจ็ดสิบปี นะครับวันนี้วันสำคัญนะครับก็เลยเอาออกมานะครับคุยให้ฟัง นะครับก็ พวกเราทุกคนนะครับ นับถือเคารพต่อสถาบันเป็นอย่างยิ่ง นะครับไม่อยากให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไประคายเคือง นะครับและสิ่งที่ดำรงอยู่สิ่งที่เห็นและเป็นไปอยู่ในขณะนี้ประเทศไทย เรากำลังถูกนะครับมีใครสักคนหนึ่งเขียนบท ให้พระองค์เข้าใจผิด ปวงชนราษฎรทั้งหมด นะครับเข้าใจผิดอย่างนั้นจริงๆนะครับซึ่งเราก็คงไม่พูดกันเยอะในเรื่องแบบนี้นะครับก็อยากให้ดูกันต่อไปว่า นะครับสยามประเทศนั้นจะนะครับดำรง คงอยู่ยั้งยืนยงตลอดไป ในรูปแบบใดนะครับก็นึกถึงในหลวงรัชเก้าท่านนะครับก็วันนี้ แน่นอนนะครับกลับมาถึงเรื่องของความเป็นจริงในความ ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันหลังจากที่มีการแถลงข่าวโดยใช้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับมีท่านผู้นำประเทศออกมาพูดนะครับ ให้กับประชาชนได้รู้ว่าเขาเองทำอะไรที่เป็นบ่วงบ้าง ทำอะไรที่ดีบ้าง นะครับพยายามทำอะไรบ้าง กลุ่มคณะรัฐมนตรีทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับประชาชนก็ได้แต่นั่งดูและก็ฟังอย่างปลงแบบสลดหดหู่ว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเลยเลยนะครับประมาณสิบห้านาทีนี้ ไม่ได้ประโยชน์ใดๆเลยนะครับไม่มีแนวทางวิธีการไม่มีกลยุทธ์วิธีการที่จะช่วยเหลือประชาชนในขณะที่ทุกคนอยู่อย่างลากและยากลำบากในขณะนี้ นะครับ ทั้งเรื่องการทำมาหากินค้าขายการประกอบธุรกิจนะครับทุกอย่าง ดำดิ่งสู่ห้วงมหาสมุทร อันนี้เราต้องยอมรับว่ามัน เป็นการบริหารประเทศที่ ผิดพลาดอย่างร้ายแรงนะครับผมบอกให้นะครับว่าวันนี้เรากำลังผจญในรูปแบบนี้นะครับหลายคนก็พูดอยู่เสมอครับว่าเอ๊ะทำไม นะครับไม่มีเรื่องของมาตรการอะไรอื่นๆเลยหรือนะครับ นอกเหนือจากการที่มาบอกว่าจะปลดล็อกดาวน์นี่นะนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะปลดล็อกละ แต่ในคำปลดล็อกของท่านก็คือไม่ปลดล็อกนั่นเองลากยาวไปอีกจนกระทั่งถึงวันเดือนธันวาคม นะครับและ เบื้องหลังการปลดล็อก คือการบริหารหรือควบคุม ไม่ได้ชี้แจงว่าเราในนามของรัฐบาลจะควบคุมอะไรยังไงนะครับไม่ให้มันเกิดความ ผิดพลาดในการติดเชื้ออย่างร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการบอกกล่าวมาเหมือนกับโยนหินถามทางไปนะครับว่าจะทำอย่างนี้จะปลดอย่างนี้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีการติดเชื้อลุกลามบานปลายสุดท้ายก็กลับมา ล็อกดาวน์เหมือนเดิม แล้วก็ขยายเวลาให้ตัวเองนั้นอยู่จนครบเทอม นะครับต้องบอกจริงว่ามันเป็นแผนที่สลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อนซ่อนวิธีการซ่อนวิธีปฏิบัติ ไร้ซึ่งการบริหารจัดการอย่างเป็นรูปธรรม วันนี้เจ้ากระทรวงคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทุกกระทรวงที่ทำงานกันอยู่ ไม่มีทำงานครับ ใส่เกียร์ว่างกันเกือบทั้งนั้น นะครับวันนี้ชาวบ้านถูกภัยพิบัติน้ำท่วมก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเรา เราคง สลดหดหู่กันอยู่อีกนาน ถ้าตราบใดที่ฟ้ายังไม่สว่าง ฟ้ายังหม่นแบบนี้ ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยเมฆหมอกฝนแบบนี้เราคงจะแย่กันอีกนานครับนะฮะ ก็ ไม่รู้ครับว่าจะบ่นไปทำไมเพราะ ในเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นคือการชูนิ้ว I love you สู้ๆ I love you จนเซ็งจนเบื่อไปหมดแล้วครับนะฮะ ตอนนี้ก็ ดูหน้าข่าวหนังสือพิมพ์บ้างครับนะตอนนี้นี่ ในแง่ของน้ำท่วมนะฮะก็พยายามดูว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายไปกว่านี้ไหมแต่ว่าบริเวณริมตลิ่งเจ้าพระยาที่ตอนนี้นี่เริ่มแล้วครับน้ำท่วมเข้าบ้านนะครับท่วมถนนนะครับเห็นบอกว่าแถวยงยงลงเยาวราชนี่ก็เริ่มเข้ากันละนะครับก็ นะยังไงก็ดูแลกันแล้วกันนะครับยกของขึ้นที่สูงเพราะจะหวังให้รัฐบาลช่วยคงช่วยอะไรไม่ได้ในขณะนี้นะครับมีอย่างเดียวคือช่วยคือจะช่วยกู้แล้วเอามาจ่ายเพิ่มให้กับกระเป๋าตังค์นะครับเท่านั้นเองนะครับทททไอเดียกระฉูดเล็งลิซ่าโชว์ตัวเขาดาว ผมว่าบางทีบางครั้งเนี่ยทททเองก็เหมือนกัน นะครับทำอะไรก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนต้องฝากไปถึง ท่านรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยว นะครับและกีฬา ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวนะครับ ลูกท่านสุพรสุภสรเนี่ยนะครับ ผมว่าทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็จะดีนะครับเพราะช่วงนี้รู้สึก ตั้งแต่ตั้งแต่ ประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เห็นว่าการท่องเที่ยวจะฟื้นฟูหรือว่า มีความรู้สึกว่ามัน มัน มุ่งไปแสวงหารายได้จากชาวต่างชาติหรือว่าคนในบ้านเมืองเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีกิจกรรมใดๆที่ส่งผลเป็นบวกเลยมีแต่ sandbox sandbox ซึ่งกระจายเรื่องของงบประมาณลงไปในพื้นที่เท่านั้นเองนะครับทราบว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะพิจารณาเรื่อง sandbox ในกรุงเทพด้วย เอาเถอะครับนะครับไม่มีมาตรการในการรองรับเปิดไป ก็คอยดูว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมองออกครับว่ามันจะจบยังไง นะครับมันจะมีการผิดพลาดในเรื่องนี้ยังไงกันบ้างนะครับก็ฝากครับว่า <laughs> เรื่องนี้นี่โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับพวกเราไม่สามารถทำอะไรกันได้หรอกครับนะครับประท้วงกันไปก็เท่านั้น นะครับวันนี้นี่ทราบข่าวว่าปปช.มีมติอีกว่ายกเลิกเรื่องของการพิจารณาเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินของน้องนายกปี นะ โอ้ ไม่น่าเชื่อครับว่ากระบวนการยุติธรรมเราเหลวแหลกได้ขนาดนี้ ก็อย่างว่าละครับเขาตั้งคนของเขามาทุกเรื่องนะนะครับกระทรวงยุติธรรมพังหมดอยู่แล้วครับ นะครับ สมศักดิ์เทพสุทินก็ วาระคงเป็นวาระสุดท้ายฮะเราคงมองว่าคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงบุคคลเหล่านี้ได้ ถึงวันนั้นจริงๆเมื่ออะไรมันเริ่มจะสว่างไสวเขาจะย้ายข้างเองนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้กระทำอะไรไว้นะครับท่านกระทำอะไรไว้ให้เตรียมผลกรรมที่จะรองรับท่านด้วยนะครับย้อนกลับแน่นอนนะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะนะครับ รู้สึกว่าคดีของคุณเป้าก็ยังคาอยู่นะครับไม่รู้ว่าจบยังไงนะครับทททขารับเอาลิซ่าเข้ามาเนี่ยตอนนี้ลิซ่าเนี่ยเข้าไปไกลกว่าที่คุณคิดละนะครับลิซ่าไม่ได้มองหรอกครับว่า จะต้องเดินทางมาช่วยเหลือ ในการโปรโมทประเทศหรืออะไรต่างๆผมว่าเขาไม่นะ อย่างหนึ่งถ้ามาเนี่ย ถามหนึ่งงบประมาณของทททที่เตรียมไว้ให้กับลิซ่าประมาณเท่าไหร่ นะครับมันเป็นภาคธุรกิจนะครับ ชัดเจนคือการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องการดึงมาโปรโมท เปิดประเทศ เขาก็ใช้งบ ผมว่า ถูกๆก็เอาเป็นร้อยครับร้อยล้านนะครับประมาณนี้นะฮะ นะครับ ในส่วนของ ลุงอ้วนเรานะครับบิ๊กป้อมนะครับก็ยังคงเดินหน้า แบบ เหมือนตัวเองก็มีคดีความอะไรเยอะอยู่ครับตอนนี้เนี่ยปปช.ก็เล่นงานอยู่ข้างหลังเหมือนบิ๊กตู่จะไปกระซิบกระซิบอะไรกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมันทำให้เกิดภาพอยู่อย่างว่าบิ๊กป้อมนี่อ่อนละทวย พยายามสยบรอยร้าวในพปชรนะครับ แต่ผมบอกว่ายังไงเสียเนี่ยพปชรก็น่าจะหมด หมดวาระ นะครับหมดวาระในการดำรงอยู่ของพรรคพลังประชารัฐจบแล้วครับเพราะประชาชนเล็งเห็นแล้วว่าประชาชนไม่ได้ มองเห็นผลบวกที่ดีกับพรรคพลังประชารัฐที่ทำกับประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ข้อเดียวทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไปนะครับทำไม่ได้ก็ไปนะบริหารประเทศไม่เป็นก็ไปครับไม่ต้องมาออกสื่อ ไม่ต้องมาออก ทรทโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยที่เขาเอาไว้ทำงานกันนะครับ ก็ เนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ก็ สบคนี่ก็เตรียมเปิดประเทศนะครับ โดยเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับก็ เพื่อให้สอดคล้องกับหลายๆประเทศที่เปิดเปิดประเทศกันแล้วเรียบร้อยยี่สิบประเทศนะครับแต่ว่าทางเมืองไทยเราเองมาตรการก็ยังไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือบอกว่าต้องฉีดวัคซีนวัคซีนสองเข็มมาถึงจะนะครับอนุมัติให้เข้าประเทศได้ก็ ก็ยังเป็นลมปากที่ออกมานะครับโดยมาตรการของสื่อที่เห็นอยู่เนี่ยก็ก็ประมาณนี้นะครับไม่เห็นมีเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ นั่นแหละครับ เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ไม่มีอะไรเยอะนะฮะบิ๊กติ๊กเฮปปชตีตกแจ้งบัญชีเท็จ เนี่ยผมว่านะครับพอหลังจากนี้นะครับ กระบวนการในการฟ้องกลับเนี่ยนะผมเชื่อว่าจะต้องมีแน่นอนนะครับแน่นอนครับว่ากระบวนการยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมเจ้ากระทรวงนะครับผู้ที่พิจารณาในความผิด ทั้งเรื่องของนาฬิกาหรูนะครับยืมเพื่อนทั้งเรื่องของแจ้งบัญชีเท็จซึ่งมันเป็นมาตรการเดียวกันนะครับแล้วก็หลายเรื่องนะครับที่ เล่นเอากับฝ่ายค้านเนี่ย นะครับบางบางเรื่องเนี่ยไม่น่าถึงขนาดยุบพรรคก็ยุบเนี่ยผมว่าเอาแล้วครับเดี๋ยวโดนนะย้อนกลับ ไม่นานครับไม่นานนะครับกรรมตามทันในชาตินี้นะฮะไม่ไม่ไม่ต้องชาติหน้านะครับ ก็เอาเป็นว่าภาพข่าวโดยรวมๆผมคุยสั้นๆประมาณนี้แล้วกันวันนี้วันหยุดเอาสบายๆนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมีโอกาสนะครับไปทำบุญให้สมเด็จพ่อรเก้าเราด้วยนะครับที่ท่านสวรรคตไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ขอรำลึกถึงคุณงามความดีแต่พระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับร่วมไปทำบุญถวายสังฆทานขอพรจากท่านอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกอย่างปลอดโปร่งโล่งแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่มันคลุมเครือต่อไปนะครับวันนี้ผมจะกดลงไปก่อนสวัสดีครับ